สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเปิดกล่องเครื่องตัดหญ้า เราสั่งมาจาก Lazada นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าในกล่องจะให้อะไรมาบ้างนะคะ กล่องเนี่ยแพ็คมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีบุบเสียหายอะไรนะคะ มาเปิดกันเลย มาแล้วค่ะ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าของเรานะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายนะคะ ก็คือที่ดูรีวิวมาเนี่ยก็คือจะเป็นแบตก้อนนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กนะคะ นี่ในกล่องก็จะมีเป็นตัวกันกระเด็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ มาพร้อมกับคู่มือนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นจานกันกระเด็นค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็มีพวกไขควงน็อตอะไหล่นะคะ มาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวใบมีดกันนะคะ ว่ามีแบบไหนมาให้บ้างค่ะ ก็บอกเลยว่าน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยก็คือกำลังดีเหมาะมือเลยนะคะ ไม่ได้ดูกองแกงค่ะ อันนี้ก็มีใบมีดเป็น ใบเลื่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ 2 ใบนะคะ แล้วก็เป็นใบมีดค่ะ ใบมีดเหล็ก 2 ใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาดูในกล่องกันค่ะ ในกล่องนี้น่าจะเป็นแบตนะคะ ไปเปิดกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองตัดหญ้าในสวนกันนะคะ อยากดูว่าเครื่องเนี่ยสามารถทำงานได้หนักแค่ไหนนะคะ แต่สำหรับหญ้าหน้าบ้านหรือว่าสนามหญ้าทั่วไปเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำงานได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบงานหนักๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวแบตก้อนนะคะ ก็เป็น1ก้อนพร้อมแท่นชาร์จค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีสติกเกอร์อะไรติดมานะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่ากี่โวลต์ค่ะ เรามาประกอบตัวกันเศษกระเด็นกันค่ะ ก็ดันเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีตัวน็อตล็อกอีกทีนึงค่ะ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงเลยนะคะ ก็มีไขควงมาให้พร้อมเลยนะคะ ผู้หญิงอย่างเราก็ประกอบได้ค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวแบตนะคะ ก็เสียบเข้ากับแท่นชาร์จแบบนี้นะคะ เสียบปลั๊กไฟจะมีไฟแจ้งนะคะ เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ ถ้าคือสีเขียวน่ะก็แสดงว่าแบตเต็มนะคะ ก็ใช้เวลาชาร์จแบตประมาณไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะ ก็จะเต็ม ค่ะสำหรับแบตก้อนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กไฟไว้ก่อนเลยค่ะ เรามาประกอบใบมีดกันนะคะ ก็จะใช้เป็นใบมีดเหล็กค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดลองตัดหญ้ากันเลยค่ะ ก็ประกอบใส่เข้าไปเลยนะคะ อันนี้มีน็อตตัวสำรองมาให้ด้วยค่ะ ก็หมุนเข้าไปแน่นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ประกอบง่ายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวด้ามจับค่ะ สามารถปรับความยาวแล้วก็ปรับองศาได้ตามใจชอบเลยนะคะ บอกเลยว่าเหมาะมือมากๆเลยค่ะ น้ำหนักรวมๆของเครื่องนี้ประมาณ 3 กิโลนะคะ ก็ไม่หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปค่ะ ไปลองตัดหญ้ากันเลยค่ะ สำหรับหญ้าที่ไม่รกมากนะคะ ต้นสูงประมาณนี้ก็สามารถตัดได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองตัดหญ้าที่แบบรกๆหนาๆดูนะคะ ว่าเครื่องนี้จะสามารถทำได้หรือเปล่าค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แต่สำหรับหญ้าที่สูงมากๆหรือว่าเหนียวมากๆเนี่ยก็อาจจะมีพันแกนบ้างบางครั้งนะคะ ก็ถ้าส่ายตัวไปแบบนี้ค่ะจะช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับส่วนตัวนะคะ ถือว่าถูกใจมากๆเลยค่ะ กับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเครื่องนี้นะคะ น้ำหนักเหมาะกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่แรงจนเกินไป ไม่หนักจนเกินไปนะคะ แล้วก็สามารถตัดหญ้าได้จริงนะคะ สำหรับตัวแบตนะคะ ถ้าชาร์จแบตมาเต็มเนี่ย สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 40 นาทีเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่วงใหม่ของเราด้วยนะคะ กับช่วงไปไหนไปสวนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ